ดีๆนะคน
อ่ะได้ครับ
พูดไม่จำหรอกแต่คนฟังไม่ลืม
โอ้โหอันนี้ชอบ
ผมพูดก็จำครับผมเป็นคน
TikTok
พูดผมจำอยู่แล้ว
เนี่ยมันปากกันอย่างเงี้ยมันควรจะ
เออ
คุยกันเหรอวะ
โอเคครับ ที่ถูกเปิดก่อนจะเป็นฝ่ายเลือกเข้าในระบบสภา ซึ่งดีเซร่าเลือกที่จะเข้าในระบบสภา แต่แล้วก็จะไม่มีการดึงออกไปนอกระบบแล้วนะครับ มันจะมีอยู่สองทางเลือกก็คือ คุยกันให้เข้าใจแล้วเล่นในระบบกับตัดจบครับผม
ครับผม
ครับผม ก็คือตอนนี้ดีเซร่าเลือกที่จะเล่นในระบบแล้วครับ ทีนี้ก็อยู่ที่คุยกันแล้วว่าจะยังไง
ครับผม ผมเลือกอะไรไม่ได้อยู่แล้วดีเซล่าว่ามาเลย
อืม ผมอยากคุยเรื่องสาเหตุอีกทีนะครับเห็นทีแรก น่าจะใช่คนนี้หรือเปล่าที่ตอนที่อยู่ในบ้านบอกว่าอยากคุย
ไม่เรื่องคือเราคุยกันรู้เรื่องเราปะไอ เรื่องต่างๆอ่ะแล้วแซะกันทำไมอ่ะ
อ่า
ไม่เข้าใจเหมือนกัน
เออคือ
ไอที่มีเรียกคนแซะมาคุยดีกว่าแม่งไม่รู้เรื่องว่ะ
อ่า อ่าอย่างนี้ดีกว่าครับคือเรื่องร้านเนี่ยอาตัด
เอาคนแซะมาคุยก่อนเอาคนแซะมาคุยก่อน
ผมก็เขาก็คือ
มันขอโทษพวกผมอย่างตรงๆอ่ะ
ที่เขามีปัญหาเนี่ยก็คือเหมือนเขาจะมีปัญหากับตัวผมเองนะครับที่ผมคุยกันน่าจะจำผมได้นะตอนคุยร้านอ่ะ
อ่ะฮะ จำได้อยู่แล้วที่เราคุยกันหน้าร้านไงเราตกลงกันถูกต้องแล้วไง
อ่า เราเคลียร์กันรู้เรื่องถูกไหมครับก็ผมว่าเราก็คุยกันดีนะ
ใช่ ก็ปกติ
แต่เหมือนน้องพี่บอกว่าพวกผมเนี่ยตัวผมเนี่ยน้ำเสียงไม่ค่อยดีเท่าไหร่เขาไม่ถูกใจอ่ะ
ไม่ ไม่ใช่เองหรือเปล่า
ผมครับผมเป็นคนพูด
อ่ะฮะ
ตอนบ่ายก็ผมเป็นคนพูด ถูกไหมพี่ก็คุยกับผมนี่
แล้วงานร้านเอามาทำ story ได้ด้วยเหรอ
อ่า
มันมีคนที่ขึ้นรถไปเลยอ่ะใครกันไม่รู้ ที่ขึ้นรถไปก่อนที่เราจะคุยกัน
แล้วงานร้าน story ได้เหรอ
เฮ้ยไม่ต้องวอร์มพูดมาเลย
ผมเองอ่ะ
เออนะ
อ่ะ
เองไม่พอใจอะไรหรือเปล่าแค่นั้นแหละ
เฮียมันจ้องมาจิ้มกูเฮียขอตัวได้ไหม
ไงอ่ะการขอโทษคือแบบ ก็ขอโทษด้วยแล้วกันอย่างเงี้ยคือเองคิดว่าไงกับคำพูดแบบนี้
ไม่นะเคสขอไว้แล้ว
ในเมื่อเองเข้าใจกันผิดเองในแก๊งอ่ะ
กูว่า
มาแบบ
พี่
มาอารมณ์เสียใส่แก๊งอื่นคืออะไร
อ่ะ
พี่คิดไงไปเลยก็ได้ครับผมขอโทษไปแล้วก็คือผมคิดว่ามันจบแล้ว
กลัว
ก็คือที่พี่ติดเนี่ยคือพี่ติดสองเรื่องอันนี้คือที่น้องพี่พูดนะครับ คือเรื่องแรกเนี่ยคือเรื่องบอกว่า เหมือนเคยแซวอะไรสักอย่างที่เป็นลูกของคนในแก๊ง
อ่ะบึกจำบอก
แล้วก็บอกว่า พอพูดปุ๊บ ลูกผมเนี่ยก็โพสต์ติดเทรนจุดไป แล้วเขาก็บอกว่าอะไรนะอะไรนะล็อกเขาโพสต์ว่าอะไรนะที่เขาพูดอะ อยากหิวอยากกินเลือดอะไรสักอย่างอะ เขาบอกว่าพวกผมอะเป็นคนโพสต์ แต่ที่จริงอะพวกผมไม่ได้เป็นคนโพสต์และเขาบอกว่าพวกผมเป็นคนโพสต์ทั้งที่คนโพสต์ผมก็รู้ว่าใคร
ดีๆนะคน
อ่ะ
พูดไม่จำหรอกแต่คนฟังไม่ลืม
ได้ครับ
โอ้โหอันนี้ชอบ
ผมพูดก็จำครับผมเป็นคน
TikTok
เนี่
พูดผมจำอยู่แล้ว
ยมันปากกันอย่างเงี้ยมันควรจะคุย
เออ
โอเคครับ
กันเหรอ
โอเคครับ
ไม่ครับคือ
เอาช็อตไม่หยุด
เอางี้ไอ้เรื่องสาเหตุนะครับพอทราบเบื้องต้นแล้วก็คือการ
เนี่ยแกไปเท่อีกแล้ว
พูดคุยกันไม่เข้าหูนั่นแหละ ทีนี้ เดี๋ยวมันจะเสียเวลาครับ ไอ้เรื่อง
เวลาผมเยอะไม่เป็นไรผมอยากคุยให้เคลียร์ด้วย
ถ้าคุณอยากคุยคุณคุยกันครับ
ได้ เอาดิเอาดิเอาดิคุยกันให้เคลียร์เลยเดี๋ยวเล่นกันต่ออยู่แล้ว เอาดิล็อกมีอะไรในใจหรือเปล่า
มันมีอะไรต้องเคลียร์เฮียแบบว่าคือเขามาจีบแฟนผมมามอบแฟนผมเงี้ย
ผมไม่ได้จีบ
ผมก็มีสิทธิ์อันนี้เปล่า
ผมไม่ได้จีบ
เอาแฟนเองมาคุยด้วยดิแฟนเองอยู่ไหนอยู่ในแก๊งปะ
ค่ะหนูอยู่ค่ะ
ผมไม่ได้จีบวันนั้นอะวันนั้นถามเลยว่า
เอาดิ
อ่ะ
จีบหรือเปล่าวันนั้น
เอาแล
ไม่ได้จีบเล้ยคุยเล่นกันทั้งนั้น
วเอาแล้ว
ได้ยินได้ยินครับ
อ่ะก็คืออย่างนี้ต่อนะคือ คนที่โพสต์เนี่ยไอ้นายลองพูดไปเลยใครโพสต์มึงรู้ตัวอยู่แล้วนี่
พี่นีโอเป็นคนโพสต์
ใครนะ
พี่นีโอเป็นคนโพสต์
แล้วตอนนั้น
ไม่ใช่ผมแค่
แล้วเขาเป็นใครอ่ะ
คนชื่อนีโอเนี่ยเขาก็เป็นอยู่กับพวกพี่ด้วยนะ
จุดเดียว
นีโอโพชิงกิอะเหรอ
ผมก็เลยไม่เข้าใจว่าพี่มาบอกว่าพวกผมเนี่ยไปโพสต์แซะอะไรแล้วจำไม่ลืม
อ้าวนีโอพี่มึงซวยนะพี่บอกไว้ก่อนโดนอุ้มนะ
ไม่ได้โพสต์อะไรผมจำขึ้นใจวันนั้นอ่ะ
นี่เอาอีกเอาอีก
ผมจำขึ้นใจคนโดนแซะ
อ่ะงั้นเล่ามาเลยครับงั้นเล่ามาเลยครับ
คนโดนแซะก็จำขึ้นใจครับ
งั้นเล่ามาเลยครับ
ไม่จำเป็นต้องเล่าผมจำขึ้นใจจริง
เอา
เอาโห
ๆคนโดนแซะมันจำขึ้นใจครับคนโพสต์อะจำให้ได้ก่อน
เอา ว่ายังไงครับที่ BC
แล้วถามน้องในแก๊งคุณว่าผมจีบหรือเปล่าผมคุยเล่นกันหรือเปล่า วันนั้นคุณเอาผมเสียเลยนะคุณพูดคุณพิมพ์อะไรในติดเทรนคุณจำได้หรือเปล่า
คือ ถ้าพี่อยากพูดว่าอยากให้ผมเล่าอยากให้คุยให้เคลียร์แต่พี่บอกว่าไม่ต้องพูดหรอกไม่ต้องเล่าหรอกอย่างเงี้ยมันจะรู้เรื่องไหมครับ
ใครเงียบๆดิ โทษทีน้องโทษทีโทษแทนน้องด้วยแต่ลองเล่าดิ
จำได้แต่ไม่เล่าอะครับเพราะว่าจำไม่ได้เอ้ยไม่ใช่
เล่ามุมของเองให้พี่ฟังหน่อยได้ไหมพี่ไม่รู้เรื่อง
ดู step ดีดู step
นั่นแหละเฮียผมไม่รู้ดิผมเป็นคนไม่พูดเยอะอยู่แล้วผมก็แค่จุดทีเดียวอะแล้วผมก็ไม่ได้โพสต์อะไรละ แล้วพี่นีโอก็มาแซวผม
แล้วเกิดอะไรขึ้น
วันนั้นนีโอยังไม่อยู่ในแก๊งเลยวันนั้นอะ
ก็เป็นตามนั้น
อยู่ในแก๊ง
อ่ะ
ไม่อยู่เฮียวันนั้นยังไม่อยู่
เอา
วันนั้นยังไม่อยู่ เราประกันวันนั้นยังไม่อยู่
ถ้านีโออยู่ในแก๊งก็คือทองสุกนะ ถ้าก่อนนีโออยู่ในแก๊งก็คือทองสุกนะ
ใช่นานแล้วเฮียนานแล้ว
นี่มึงดูสเต็ปกูนี่
อันนี้พวกผมคือเฮียฮาร์ดบัตรนะครับ
นั่นแหละเฮียนานแล้วเรื่องของผมอะตั้งแต่ยังมีทองสุกอยู่เลย
ส่วนเอ็นด้วย อืม
อันนี้ก็คือจะทะเลาะกันเรื่องเก่าใช่ปะ
นั่นแหละผมก็ไม่เข้าใจว่าทำไม
คือผมว่า
มันจะตอแหลกันไหม
ถึงเอามาพูดแบบเนี้ย
ไอ้ล็อกป้าพูดเองคือผมไม่ได้ทะเลาะกับพวกพี่ครับแต่พวกพี่อะเรื่องนี้มาพูดไงครับผมถึง
วะ
แม็กไม่ไหวนี่น้องดอน
ก็พูดไงพวกพี่อยากคุยให้เคลียร์ถูกไหมครับ
น้องดอนมาช่วยหน่อยครับ
แต่คือน้องพี่เนี่ยเอาเรื่องนี้มาพูด
แต่สิ่งที่พี่ทำในวันเนี้ย
แล้วก็เปิดพวกผม
เต้นซีวอล์ก
มันคือเรื่อง
เถียงกันเองอีก
คำพูดที่เองแซะหลังจากเล่นร้านนะ
ฮับบัตรครับ
หลังจากเล่นร้านผมไม่ได้พูดถึงแล้วนะครับ
เราคุยกัน ไปก่อนหน้านั้นหนึ่งลูปใช่ไหมแล้วลูปต่อไปน้องเองทำอะไรอ่ะ
อ่าครับ
จำได้
ก็คุยแล้วนะครับ
น้องเล่าให้ฟังว่าน้องเองเข้าไปงัดลูปของใครอะลูปนั้นมันต้องใครงัดอะใครต้องคุมลูปอะ แล้วใครต้องเป็นคนนัดเวลา
อ่ะเอา งี้ครับคือ
ได้ข่าวว่าดีเซล่าไปนัดเวลาเหรอ
รอบที่สองเนี่ย
เราคุยกันรู้เรื่องแล้ว
รอบที่สองเนี่ย พี่ไม่อยู่ถูกไหมครับ
อ่าใช่พี่ไม่อยู่
พี่ บีซีพี่บีซีไม่อยู่ถูกไหมครับ
ถูกต้อง
แล้วคนผมขาวข้างๆพี่เนี่ยเป็นคนมาคุย
อ่าฮะ
ถูกไหมครับแล้วผมคุยไปพี่ก็บอกว่าโอเคถือว่า ก็คือปรับความเข้าใจกันไปแล้วถูกไหมครับคนผมขาวพูดก็ได้นะครับเพราะผมคุยกับพี่รู้เรื่องพี่ก็บอกเองว่าคุยกันรู้เรื่องแล้ว
อือฮึ เอาดิ จิมินเล่าดิ
ดูเรื่องแค่วิธี
มันจะงงเฮียอะไรมันสั่งยังเนี่ย
การเล่นบ้านครับไม่ได้โอเคเรื่องคำพูด ผมเลยเก็บไว้ไง
อื้อหือ
ก็เนี่ยครับก็ที่จะถึงตรงที่บอกว่า
เจ็บกันเยอะจัด
ถ้าถามว่า
นักสะสมมาเปล่า
เรื่องอะไรก็คือน้องพี่บอกว่าไม่พอใจเรื่องคำพูดซึ่งตอนนั้นผมเป็นคนพูด
แล้วเขาพูดว่าอะไรน้องพูดว่าอะไร
นักสะสม
ตายเหอะเรื่องมันเยอะจัง
เอาที่
ลองพูดแบบน้ำเสียงนั้นเลยพี่
เลย
เอาที่พวกพี่บอกว่าติดใจที่ผมพูดดีกว่าครับเพราะว่าผมพูดปกติ
อยากฟัง แต่มันย้อน story ให้ฟังหน่อยดิว่าคุยอะไรกันไม่รู้เรื่องแล้วงั้นนะ
นะครับเอา ก็บอกมาเลยครับคือ ว่าถ้าผมพูดตรงไหนที่ผมรู้สึกว่าแบบมันเสียงไม่ดีหรือว่าแบบ
เดี๋ยวแม่งพูดอีกคนฟังไม่จำคนจำไม่ลืม
ทำให้รู้สึกว่าไม่เคารพเนี่ย
กูมาอีก กูว่ามาอีกอะคำเนี้ย เชื่อกูไหม คนพูดไม่ฟังคนจำไม่ลืมมาอีก
พูดเลยก็ได้ครับ
เดี๋ยวมาอีกคำเนี้ย
คือยังไงรอบเนี้ยผมเข้าใจว่าผมก็ต้องเล่น story อยู่แหละแต่คือ รอบหลังจะได้ไม่มีไงครับเรื่องนี้จะได้ตัดจบไป
ครับผมครับแป๊บ
ครับ
รอน้องมันพูดเลย
งี้ดีกว่าครับ
คนพูดไม่ฟังคนจำไม่ลืมอ่าว่าไป ว่าแล้วก็ไป
ตอนนั้นมันคือ ล้วนๆเลยเว้ยคือ ที่เรื่องวิธีการเนี่ยตอนนั้นผมไม่ได้ติดอะไรละ
เอา
ว่าแล้วก็ไป
ก็นั่นแหละครับถ้าผมพูดแล้วน้ำเสียงไม่ดีเนี่ยก็ ผมว่าถ้าผม
เอาจริงๆอ่ะคือเอาจริงอ่ะเอาจริงคือผมไม่โอเคตั้งแต่ตอนที่คุณมาเหวี่ยงเพราะผมละไอ้คนผมน้ำเงินอ่ะ
ว่าก็ไม่ได้พูดนักเลงอะไรอ่ะ
กูเหรอกูไม่เกี่ยวกูไม่ได้เล่น
ขวา ตั้งแต่ตอนนู้น
เว้ย
อ่า
ละที่มาโวยพวกผมอะ
กับพี่แม็กเหรอ
แต่ก็โอเคก็คุยผมก็เก็บไว้ไง
คนพูดไม่ดัง
อ๋อ
แต่พอ
คนฟังไม่ได้ยิน
โอเคครับโอเค
ที่แลนด์ตอนนั้นน่ะมันก็แบบ
ก็คือรวมๆเลยก็คือไม่พอใจเรื่องน้ำเสียงอยู่ดีว่าจะเสียงใครก็คือไม่พอใจ
ถูก ถูก
โอเคครับ เราจะได้รู้ว่าโอเคตามนี้ ว่าเรื่องนี้เกิดเรื่องเพราะว่า
ไม่พวกคุณอ่ะนะพวกคุณอ่ะโอเคตลอดเว้ยแต่น้ำเสียงพวกคุณอ่ะไม่เคยโอเคเลย
เพราะผมน้ำเสียงไม่ดีเอง
เอาดิพี่พูดเลยคำพูดไม่จำคนฟังไม่ลืม
ไม่เวลาขอโทษนี่คือจริงใจหรือเปล่าทำให้
คืออย่างนี้ดีกว่าครับ
ขอโทษส่งๆหรือเปล่า
ถ้าสมมติว่าไม่รู้สึกผิดอ่ะ
เออไปเหวี่ยงไม้ใส่หัว
ผมว่าไม่พูดขอโทษดีกว่า
ไม่แล้วผมแบบสมมติเนี่ยไม่ใช่ไม่สมมติหรอกผมตีคุณเสร็จงัดร้านผมชุบขึ้นมา
ดิ
ผมชุบคุณผมคุณให้เอดีผมคืนมาผมขอโทษเอ้ยผมขอบคุณคุณเบ้าใส่ผมแล้วคุณก็ไปเลย คือยังไงอ่ะ
คือ
ลองอธิบายอารมณ์ตอนนั้นดิ
ทำไมผมต้องขอโทษผมทำไมผมต้องขอบคุณพวกคุณอ่ะ
เอ้า
เพราะพวกคุณให้เอดีผมคืนมาหรือยังไง
เอ้า
ผมขอบคุณนะแต่ก็เบ้าแล้วก็เดินหนี
ไม่คือ อย่าง คืออย่างนี้ครับผมว่าเรื่อง
ใครเบ้าชี้ มาคุยดิอยากรู้อารมณ์คนเบ้าอ่ะ
ไอ้เรื่องไอ้เรื่องเล่นร้านแล้วแบบชุบแล้วขอบคุณไม่ขอบคุณเนี่ย ผมว่า คือถ้าพูดตรงๆอ่ะก็ไม่ใช่ทุกคนที่ขอบคุณแล้วก็ไม่ใช่ทุกคนที่ไม่ขอบคุณป่ะครับ
ไม่แต่ผมขอบคุณไง
มันทำไมถึงไม่ขอบคุณอยากรู้
ขอบคุณพวกคุณนะทั้งที่ผมได้รูปร้านนั้นมาแต่ผมขอบคุณ
น้องเป็นคนชุบด้วยอ่ะแล้วทำไม
ผมชุบขึ้นมาผมขอบคุณ คุณให้ AD ผมคืนมาแล้วคุณก็เงียบไปเลย
คนพูดไม่ฟังคนจำไม่ลืมอีก
ถ้าพูดเรื่องขอบคุณไม่ขอบคุณอย่างนี้คือถ้าพี่ติดใจกับทุกคนอย่างนี้คือพี่เปิดทุกแกงเลยป่ะครับผมถามตรง
งั้นมึงคุยเองมึงคุยเองเลย
เอางี้ซะละเรื่องคนนั้นช่างมันครับเอาแค่เรื่องคำพูดพอ
ก็คือ
โซตัส
ครับ
ครับ
เอาแค่เรื่องคำพูด
เรื่องน้ำ
โอเคครับจะได้รู้
การกระทำแค่นั้น
โอเคครับ น้ำเสียงการกระทำโอเคครับ
โอเคครับ
ต่อแล้ว
เริ่มเรื่องมาจากน้ำเสียงกับการกระทำนะครับ ทีนี้ยินยอมก็คือเล่นในระบบเนาะทีนี้ก็ เดิมพันครับ
ไหนเซร่าพูดไหม
ให้คำเสนอ
ไอ้เท่าไหร่เดี๋ยว ล้านเดียวครับแท็กแก๊ง2 อัน
tier 4นะ
อ้าว เทียรี่ไหมล่ะ
แล้ว ทำไมครับต้องเล่นเท่าไหร่ครับพี่ให้ผมเสนอไม่ใช่หรอ
10 ล้านแท็กแก๊ง5
ไม่เล่น
ร้านเดียวครับ เพราะผมก็เป็นแก๊งใหม่ก็ยังไม่ได้มีอะไรขนาดนั้นเล่น10 ล้านผมก็ไม่ไหว
อ่ะ5 ล้านอ่ะ
ล้านเดียวครับ
พี่ล็อก
ถ้าล้านเดียวหนึ่งสี่ได้ไหมครับ
แท็กสองครับ
5 ล้านเคลียร์ทุกอย่างจบที่ตรงนี้
ล้านเดียว
อะไรอะ เทียรี่ปะล่ะ tier 4อะไรอะเทียรี่ไปก่อน
พี่ล็อกครับเอาสุดแค่นั้นแหละ มีเรื่องอะไรพูดมา
ถ้าไม่จบ ถ้าคือถ้าไม่จบตรงเนี้ยก็เรื่อย
ได้ครับผม เรื่อยๆครับ
สภาครับนี่คือก็คือตีเรื่องเดิมซ้ำๆไปได้เรื่อยๆถูกไหมครับ
ๆทำไมถึงไม่ได้ด้วยอย่างนี้ดีกว่า
อยากรู้เฉย
ก็เพราะผมไม่จบอ่ะ
ซื้อประกันครับ
โคตรเท่
มันจะจบยังไงก็ผมไม่จบ
ซื้อประกันทุกอาทิตย์ครับ
ก็นั่งขับร้านเดียวสอง
ถ้าตกลงกันไม่ได้ก็จะอยู่ที่แบบว่าตัดจบแล้วก็ cooldown 7ครับ
เอาดิ เอาดิ
ตามหน้าที่เลยครับพี่ล็อกบอกไว้
จริงๆตัดจบปุ๊บยุบแก๊งเลยเชื่อกู
ตามหน้าที่พี่ล็อกบอกไป
เก่งใส่หน้ามันดิ
ยุบแก๊งปุ๊บไปเอาปืนอ่ะ
เอาละเอาละ
ยุบแก๊งแล้วไปเข้านู่นอ่ะ
เอางี้นะ
หรือเอาไปต่อ
เท่าไหร่นะ1 ล้าน 2 แท็ก
ครับ
เออไม่จำกัด
5ครับ
น้อยไปเปล่า5เอง
ก็นี่แหละครับไว้แค่นี้แหละครับ
เกินผมไม่สนนะ
เอา
ได้ครับ
เกินไม่สนเกินไม่สน
ตกลงกันอยู่ที่เท่าไหร่ครับ
ล้านเดียวครับ
เงิน1 ล้านแพ็ก2แพ็ก
ครับ
แล้ว
peak time พรุ่งนี้ไอ้ล็อก peak time พรุ่งนี้วันเดียว
ไม่เอาคน
เออไม่จำกัด
เอาครับ
เดี๋ยวเอาเออก่อนครับ
ห้าครับ
5กูดาวคุกเอาไหมครับ
เอาครับ
แป๊บนึงนะครับแป๊บนึงนะผมว่า5มันน้อยไปปะ10
ก็ไหวแค่นี้
ผมว่าก็เยอะเลยนะครับเพราะเมื่อกี้ก็เออไปแล้ว
5ครับ
เคลียร์สีเล่นได้แค่นี้เหรอครับ
ใช่ครับได้แค่นี้
ใช่ครับ
ใช่
ไหวแค่นี้จริงๆครับ
ใครยังเบา
เขาเสนออะไรไปเลย
มันจะเทียร์ไหนมันก็ไม่สำคัญหรอกไอ้เหี้ย
เอาครับครับเอาครับ
เอาอะไรอีกอะ
ดีมากล็อกทำดี
เอาวันเดียวบอกไว้วันเดียวพรุ่งนี้
peak time ครับ peak time
คุณเลือกไปหลายข้อแล้วนะ
ช่างมันครับช่างมัน
สภาครับผมถามหน่อยถ้าตัดจบตรงนี้คูลดาวน์กี่วันแล้วนะ
7ครับ
7เลยเหรอครับ
ครับ
อ่ะดิ
เพราะว่ามันเกิดความเสียหายนะ
อ่ะดิ
เขาไปเยอะครับ
อ่ะดิ
แล้วก็อีกอย่างหนึ่งนอกระบบ7 วันอยู่แล้วครับ
XLV 3
แต่ cooldown เท่าไหร่ครับเตรียมหมอน
ตะบอกเต็มแล้ว
จะแหก cooldown เลยเหรอครับ
เอาดีแหก cooldown แหก cooldown ต่อหน้าสภาเลยว่าเอาดี
ไงต่อพูดต่อเลยครับ
บาค้างจัด
เล่น peak time
เล่น peak time 5
คือที่ตกลงเขาตกลงเนี่ยคือพวกผมเลือกอะไรกันได้บ้างไหมครับเนี่ย
ไม่โอ่งจัด
หรือว่าเลือกอะไรไม่ได้
ไม่ได้อยู่แล้วเพราะว่าเราเป็นคนเปิดไง
ใช่
ไม่โอ่งจัด
ก็คือยื่นมายังไงก็ได้ใช่ไหม
เราถึงบอกว่าให้คุยกัน
ไม่โอ่งจัด
ก็คืออยากเล่น peak time ครับที่เหลือโอเคหมดแต่คืออยากเล่นทั้งหมดเลยได้ไหม24 ชั่วโมงได้ไหม
ฮัลโหลพี่ออกห้องน้ำก่อน
peak time ครับ
มันปรับไปเมื่อวะไอ้เหี้ย
เปิด peak time ได้ไหม
เลือก
เลือกใช่ครับพี่
เนี่ย24นะเอาแค่เรื่อง24นะสักเรื่อง
ได้ไหมครับ
peak time ครับ
peak time ครับ peak time ครับ
งั้นอย่างนี้ครับ
งั้นเล่นเล่น24ได้ไหมครับ
งั้น
แต่ว่านับเอ่ยแค่ peak time
peak time ครับ
peak time
จะให้กูใจอ่อนไง
โอเคครับ งั้นตัดจบเลยได้เลยครับ เดี๋ยวแห่ cooldown เอา
อุ้ย
ตามนั้นฮะไป
อุ้ย อุ้ย
ยุบแก๊งยุบแก๊งดีกว่ายุบแก๊งดีกว่า
เฮ้ครับเฮ้ยมึงอย่าเพิ่งไปมึงอย่าเพิ่งไปอยู่นี่กันอยู่นี่กันอยู่นี่กัน
อะไรนะครับ
ดิเซล่าไม่เล่นเหรอ
ก็ผมเล่นเท่าที่ไหวอะครับ
ประกาศ cooldown 7วันเลยครับ
ไหวแค่ไหนก็เล่น
ระหว่างกัน
โอเคครับ